Good afternoon. My name is Phuwin Nepathomphongkit. My nickname is Mind. I am 8 years old. I come from Whiz Kidz English School. Today, I will present why ASEAN joined together. Do you know why ASEAN joined together? For me, I think ASEAN joined together for better learning because we will have more friends to share about knowledge, cultures, and food. I will talk about sharing knowledge first, because knowledge is everything around us. It's a powerful weapon to change and move our community forward. How can we share knowledge among ASEAN member countries? I ask myself. We can start at exchanging learning languages so we can communicate and understand people and their cultures too. We should exchange cultures so we can learn a lot from different cultures and have fun too. Many toys are created from learning cultures, like the water gun was made to use in Songkran Festival. The ghost mask were made to use in Ghost Festival or Pita Khon. People join to have fun and sing together. Many songs were written from many cultures too, for many festivals too. After we enjoy learning different cultures, I'm sure that everyone wants to have a new, better food. If we, 10 countries, can share about food technologies, herbs, and other food materials, oh, we can have a new, better food. Do you see how good if 10 ASEAN countries join together? It's your homework. Thank you.
คุณมีการบ้านใช่ไหมตกลงพวกคุณมีการบ้านใช่ไหมคะ การบ้านที่ให้คืออะไรคะ
นี่
ค่ะ
เออ ชื่ออะไรนะครูเ
ครูเบ
โอเค
บสน้องไม้
น้อง Mind ค่ะ
ไม
น้องไม้
่
น้องไม้เตรียมตัวนานไหมคะ
ประมาณ2 วันค่ะ
2 วัน
Very good เลย
เออ8 ขวบใช่ไหมลูก
ค่ะ
อืมเก่งไหมอะคิดว่าตัวเองรู้สึกวันนี้ตัวเองทำได้ดีไหมคะ
ก็ทำได้ดีที่สุดแล้วค่ะ
อ๋อ คือกรรมการก็เห็นว่าเราน้อง Mind ทำได้ดีทีเดียวสำหรับเด็กอายุแค่นี้นะคะ ซึ่งถือว่าค่อนข้างเก่งแล้วก็ น้อง Mind กล้าที่จะแสดงออก อันนี้คือจุดที่คือ barrier ที่มันสกัดบางทีถึงแม้จะเป็นผู้ใหญ่ก็ตามเนี่ย เวลาถ้ามันต้องเป็น public speaking เนี่ย สิ่งแรกที่จะไม่ได้คือ self confidence จะไม่มีแต่น้อง Mind มีตรงนี้นะคะ แล้วก็ pronunciation ดีนะคะ intonation ดีมากนะคะ แล้วแต่ขอนิดเดียวน้อง Mind เวลาพูดน้อง Mind
ไม่สบตา
มอง มองนิดนึงนะลูกนะนะคะจะทำให้ speech ของหนูเนี่ย perfect เลยนะคะ เรื่องเดียว
เขินเหรอครับ เขินใครเขินใคร เขินพวกครูหรือเขินคนข้างหลัง
เคยข้างหลัง
เขินใคร
ดูดิ
โอ้คนเยอะมากเลยเนี่ยตั้งแต่มีมาเนี่ยมีเราเยอะมากเลย ตามไม่เยอะแบบนี้เลยนะเนี่ย ต้องถามนิดนึงเอาปืนมาทำไมครับ
เอาปืนมาเป็นตัวอย่าง
อ๋อ
ของพ่อ
มีน้ำไหมมีน้ำไหม มีน้ำได้เอาเลยลูก
ไม่มีครับเพราะว่ามันเสียแล้ว
เอา
มี prop มี prop
ค่ะ น้อง Mind น้อง Mind ใช่ไหมคะ
ค่ะ
น้อง Mind หนูมีเสียงที่หล่ออ่ะ เป็นเด็กที่เสียงหล่อเหมือนหน้าตาน้อง Mind ก็หล่อนะลูกนะเป็นอาจารย์ดูหนูในเพลินเลยแบบจุ๋มจิ้มน่ารักไปหมดนะคะอยากจะเข้าไปกอดและหอมแก้มกลัวจะทำหน้าที่เกินคณะกรรมการ นะคะ น้อง Mind มี beautiful pitch moment from high voice to the lower voice นะคะ และหนูมี pronunciation ที่ clearly heard and easily understood นะคะ ชัดเจน ชัดถ้อย ชัดคำ เปรียบเทียบกับวัยแล้วเนี่ยทำได้ดีมาก excellent นะคะ ซึ่งวัยเนี้ยจะเป็นวัยของการเรียนรู้ การ receive pronunciation จาก native language หรือว่าการ copy pronunciation จาก native like accent เนี่ยทำได้ง่ายนะคะ และหนูเรียนรู้ได้ไวแล้วเร็ว คุณพ่อคุณแม่สอนน้อง Mind ใช่ไหมคะลูกหรือว่ามีคุณครูช่วยฝึกคะ
ใครสอน
ก็ ทุกคนก็ช่วยกันสอนหมดครับ
ค่ะ เก่งมาก
เก่งมากเลย
อาจารย์กดไลค์อะค่ะลูกชอบมากๆเลยน้อง Mind หล่อมากลูกวันนี้ <laughs> ค่ะ
ค่ะ